สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาสอนขั้นตอนการผูกข้อมูลซิมนะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยจะได้รับ QR code ที่อยู่ด้านหลังซองซิมนะคะ ให้ลูกค้าทำการเปิด LINE ขึ้นมา จากนั้นไปที่เพิ่มเพื่อนสแกน QR code เมื่อสแกน QR code เสร็จแล้วให้กดลิงก์ที่มันเด้งขึ้นมา เมื่อกดลิงก์ไปแล้วจะมีหน้าต่างของระพีวรรณ Smart SiM IOT ขึ้นมาให้ลูกค้ากดเพิ่มเพื่อนเข้าไปค่ะ แล้วจากนั้นกดแชท เมื่อกดแชทเสร็จแล้วจะมีคำว่า ลงทะเบียนเปิดใช้งานซิมใหม่ ให้ลูกค้าคลิกเข้าไปนะคะ แล้วเลื่อนหน้าจอลงมาให้ล่างสุด กดคำว่ายินยอมค่ะ หลังจากกดคำว่ายินยอมเสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ใช้งานเนี่ยเปิดใช้งานซิมใหม่นะคะ คลิกไป1ครั้ง กรอกเบอร์โทรศัพท์ของซิมที่ต้องการเปิดใช้งานลงไปนะคะ อันนี้ต้องกรอกให้ถูกต้องนะคะ เป็นข้อมูลที่ต้องถูกต้องไม่มีผิดพลาดนะคะ ชื่อและนามสกุลของผู้ใช้นะคะ รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ในการติดต่อ เลขบัตรประจำตัวประชาชน จากนั้นนะคะ เพิ่มรูปบัตรประจำตัวประชาชนของเราเข้าไปค่ะ เลือกอุปกรณ์นะคะ ว่าเราจะใช้อุปกรณ์ชนิดใดนะคะ ใส่หมายเลขของอุปกรณ์แต่ละชนิดนั้นให้ถูกต้องครบถ้วนค่ะ จากนั้นเลือกส่งข้อมูลนะคะ เมื่อลงทะเบียนสำเร็จนะคะ ก็ทำการปิดหน้าจอตรงนี้ลงไปนะคะ แล้วก็ทำการทักหาแอดมินเพื่อที่จะบอกแอดมินว่าเป็นการผูกข้อมูลซิมนะคะ เรียบร้อยแล้ว ทางแอดมินจะรีบดำเนินการเพื่อให้แล้วเสร็จนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการถามตอบข้อมูลนะคะ แล้วก็รอทางแอดมินดำเนินการสักครู่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ